และตอนนี้นะครับปลาที่ผมได้มาก็มาอยู่ตรงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมจะเข้าหม้อนึ่งครับ เดี๋ยวเรามานึ่งปลาครับ ดูเสร็จแล้วว่า ตอนมันสุกนี่จะน่ากินขนาดไหนนะครับ อือหือซึ้ง สมึงถึงเลยครับ พอดีกันเลย เกือบจะวางไม่ได้ครับ มันเสมอกัน ซึ้งสมึงถึง ปิดฝา รอเปิดผอบ เรียบร้อยครับสำหรับปลาช่อน นึ่งครับปลาช่อนแป๊ะซะวันนี้ได้กินแล้วครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ปลาช่อนแป๊ะซะสวัสดีครับ